สวัสดีค่ะ ในนามโรงเรียนวิเชียรมาตุ 2 กับกิจกรรมนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรม ชื่อผลิตภัณฑ์ กล้วยแปลงร่าง สมาชิก ครูที่ปรึกษานางสาว naree Opaso ผู้จัดการนางสาวมณฑาทิพย์ทิพย์สงฆ์ฝ่ายขายนางสาวรุ่งเพชรเหม็นแก้ว ฝ่ายผลิตนางสาววิสุดาหินเที่ยง ที่ตั้งสำนักงานโรงเรียนวิเชียรมาตุ 2 จังหวัดตรัง แนวคิดธุรกิจความเป็นมาของธุรกิจ นอกจากอาหารหลักที่ทุกคนต้องรับประทานทุกวันแล้ว อาหารว่างของมื้ออาหารก็นิยมรับประทานเช่นกัน ได้แก่ขนมขบเคี้ยว เค้ก หรือผลไม้ ข้าวเกรียบก็เป็นอาหารว่างอีกหนึ่งชนิดที่นิยมรับประทานที่เห็นอยู่ทั่วไป คือข้าวเกรียบกุ้งกับข้าวเกรียบปลา หากต้องการสร้างข้าวเกรียบให้มีความหลากหลาย กล้วยก็เป็นหนึ่งอย่างที่สามารถปลูกได้ทุกภาค เป็นอาหารที่สำคัญมีคุณค่าทางโภชนาการ ลักษณะธุรกิจ เป็นธุรกิจผลิตสินค้าประเภทอาหารเพื่อจำหน่ายโดยการนำกล้วยน้ำว้าและกล้วยหอมมาเป็นส่วนประกอบในการผลิตข้าวเกรียบ วัตถุประสงค์ในการนำเสนอแผนธุรกิจ 1 เพื่อการลงทุน 2 เพื่อขยายธุรกิจและปรับปรุงกิจการ 3 เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินงาน นวัตกรรมของธุรกิจ นวัตกรรมด้านการผลิตภัณฑ์ เป็นสินค้าประเภทขนมขบเคี้ยว ประเภทข้าวเกรียบที่นำกล้วยมาเป็นส่วนผสมในการทำข้าวเกรียบ มีจุดเด่นคือการนำกล้วยที่จำหน่ายไม่ได้ราคามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบที่เพื่อเป็นการเพิ่มทางเลือกในการบริโภคขนมขบเคี้ยว การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ สภาพแวดล้อมภายใน จุดแข็ง มีสูตรเฉพาะของผลิตภัณฑ์ ราคาสินค้าถูก ลูกค้าเข้าถึงได้ง่าย มีช่องทางในการจำหน่ายหลายช่องหลากหลาย มีทีมงานที่ใส่ใจคุณภาพและพร้อมให้บริการ จุดอ่อน เงินทุนในการดำเนินธุรกิจไม่เพียงพอต่อการขยายตลาด ขาดเครื่องมือเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วยในกระบวนการผลิตให้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น เวลาในการดำเนินงานมีน้อย การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ สภาพแวดล้อมภายนอก โอกาส 1 คู่แข่งทางการตลาดทางตรงมีจำนวนน้อย 2 มีเครือข่ายร้านค้าตัวแทนในท้องถิ่นใกล้เคียงมีหลายร้าน หลายตัวแทน 3. สื่อสังคมออนไลน์เอื้ออำนวยต่อการกระจายสินค้า อุปสรรค 1. สภาวะเศรษฐกิจไม่ดี 2. มีสินค้าทดแทน วิสัยทัศน์พันธกิจเป้าหมาย 3.1 วิสัยทัศน์ พัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบกล้วยอย่างสร้างสรรค์เพื่อสุขภาพ สู่ตลาดภายในจังหวัด 3.2 พันธกิจพัฒนาสูตรผลิตและจำหน่ายข้าวเกรียบกล้วยให้หลากหลายสู่ตลาดภายในจังหวัด 3.3 เป้าหมาย 1. ภายในระยะเวลา 1 ปี กิจการสามารถขยายตลาดภายในจังหวัด 2. ภายในระยะเวลา 3 ปี สามารถขยายตลาดภายในประเทศ แผนการดำเนินงานด้านการตลาด กลุ่มเป้าหมายหลัก กลุ่มผู้บริโภคอายุระหว่าง 10 ปีถึง 60 ปี กลุ่มเป้าหมายรอง ร้านขายของฝาก ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ประชาชนทั่วไป การกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงราคาต่ำด้วยการมุ่งผลิตสินค้าที่เป็นข้าวเกรียบกล้วยน้ำว้า ข้าวเกรียบกล้วยหอม เพิ่มรสชาติให้หลากหลายให้มีความหลากหลายตามความต้องการของลูกค้า ภายใต้แบรนด์ กล้วยแปลงร่าง ส่วนผสมทางการตลาดข้าวเกรียบกล้วยใช้วิธีการจัดทำผลิตภัณฑ์ ใช้กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมเป็นส่วนผสมในการทำข้าวเกรียบกล้วย ช่องทางการจำหน่าย ขายปลีก ขายส่ง ขายออนไลน์ การส่งเสริมการตลาดขายตรงถุงละ 10 บาท ขายส่งถุงละ 8 บาท ซื้อ 10 ถุงแถม 2 ถุง แผนการผลิต ขั้นตอนการผลิต 1 เตรียมวัตถุดิบ 2 ปั้น นึ่งแช่เย็น 3 หั่น ตากให้แห้ง 4 ทอด และบรรจุลงถุง โครงสร้างการลงทุน เงินทุนหมุนเวียน 2,000 บาท ตกแต่งสถานที่ 300 บาท วัตถุดิบ 1,300 บาท ค่าใช้จ่ายในการบริหาร 200 บาท ค่ายานพาหนะ 200 บาท สมมติฐานทางการเงิน ยอดขายต่อเดือน 400 ถุง ราคาขายต่อหน่วย 8 บาท ราคาต้นทุน 3 บาท ค่าใช้จ่ายในการขายและการบริหาร 1,100 บาท ประมาณงบกำไรขาดทุน รายได้ในเดือนมิถุนา 3,200 บาท รายจ่าย 2,700 บาท กำไร 500 บาท เป็นต้น วัดความสามารถในการทำกำไร วัดความสามารถในการทำกำไรได้มาจากกำไรสุทธิจากการดำเนินงาน 1,966 บาท หารด้วยยอดขาย 15,192 คูณด้วย 100 เท่ากับ 18.56 หมายถึงลงทุน 100 บาท กำไรได้กลับมา 18.56 บาท จริยธรรม 1. จริยธรรมต่อลูกค้า มีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค 2. จริยธรรมต่อคู่แข่ง ไม่กีดกันคู่แข่งขันรายใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่ตลาด 3. จริยธรรมต่อเจ้าหนี้ ชำระหนี้ตรงต่อเวลาตามที่กำหนด 4. จริยธรรมต่อลูกจ้าง ผู้ประกอบธุรกิจควรมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี 5. จริยธรรมต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม การประกอบธุรกิจที่ดีนั้นควรจะคืนกำไรให้กับสังคมบ้างเพื่อตอบแทนสังคม 6. จริยธรรมต่อรัฐ มีความซื่อสัตย์ในการทำธุรกิจไม่ทำการทุจริตหรือสิ่งผิดกฎหมาย ความเสี่ยง ความเสี่ยงด้านการผลิต 1. ปริมาณการผลิตไม่เพียงพอ 2. คู่แข่งเพิ่มขึ้น ด้านการบริหารจัดการ 1. คนงานไม่มาทำงาน ด้านการตลาด 1. เพิ่มจำนวนลูกค้า 2. สินค้ามีเหลือมากในการจำหน่าย บทสรุป เป็นขนมขบเคี้ยวอีกหนึ่งชนิด มีต้นทุนในการดำเนินธุรกิจ 2,000 บาท กลุ่มเป้าหมายของตลาดคือกลุ่มนักเรียนในโรงเรียนวิเชียรมาตุ 2 ที่รับประทานอาหารว่างในชุมชนตำบลโพรงจระเข้และจำหน่ายออนไลน์สำหรับบุคคลทั่วไป กิจการได้ประมาณการผลการประกอบธุรกิจในระยะเวลา 3 เดือน มีรายได้ทั้งสิ้น 10,292 บาท ค่าใช้จ่าย 8,626 บาท กำไรจากการดำเนินงาน 1,966 บาท ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
อุ้ย7 นาที